ทำไมอิง เราดูแลเธอได้นะเว้ย
ดูแลตัวเองก่อนเถอะปอร์เช่ นี่แหละ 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 ปอร์เช่เป็นไรอ่ะ
เวียนหัว
ไหวปะ
ไปห้องพยาบาลก่อนเถอะ
พิษของนิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้าจะทำให้เด็กที่สูบเนี่ยปวดหัว หงุดหงิดง่าย เรียนไม่รู้เรื่อง ความจำแย่ลง อารมณ์แปรปรวน ความจำสั้น แล้วก็เกิดภาวะซึมเศร้า เธอรู้ไหม เธอต้องเลิกให้ได้นะปอร์เช่ เธอเป็นตัวเก่งในการประกวด smart boy ของโรงเรียน แต่ดูสภาพเธอตอนนี้ แทบจะเดินไม่ได้แล้ว รู้ไหม
มองเลยวะ
เราเลิกกันเถอะปอร์เช่
ทำไมอิง เราดูแลเธอได้นะเว้ย
ดูแลตัวเองก่อนเถอะปอร์เช่ เธอยอมรับเถอะว่าเธอติดเพื่อน ติดบุหรี่ไฟฟ้า เรารักเธอนะ ถ้าเธอเลิกบุหรี่ได้เมื่อไหร่ เราจะกลับมาคบกับเธอ